สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ยินดีด้วยนักร้องสาวยุค เก้าสิบ ขึ้นแท่นแม่ลูกสองแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสองนักร้องยุค เก้าสิบ อ้อนลักขณา และอัลเบิร์ตเดมอน หรืออัลเบิร์ต ยู เอส ที ที่ต้อนรับลูกชายลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคุณแม่อ้อนเผยภาพความน่ารักของลูกชายลงในอินสตาแกรมระบุข้อความว่า แม่มาแล้วมาพร้อมกับเด็กชายเลตัน ยินดีต้อนรับหนูมาสู่ครอบครัวใหญ่ๆของเรานะลูก รักหนูกับพี่เลอาที่สุดในโลก ทั้งวอร์ดหนูไม่ต้องกลัวใครนะลูก หนูหนักสุดไปเลย สามพันแปดร้อยสามสิบห้ากรัมจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า รักนะ เลตัน แข็งแรงแข็งแรงนะลูก ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ